ต้องสั่งอ่ะ
มันจะมีคนอยู่อีกเหรอวะพี่
นี่
ผู้พิทักษ์อะ มีปะล่ะ
มีอยู่แล้ว
ผู้พิทักษ์ที่ใช้ไม้ไม่ได้แล้วนะ
ว่าไงเธอ
<laughs> ผมไปไม่เจอแต่ไม้ฟรีไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยนท่าจับลงมาไหมอ่ะ
เอาเปลี่ยนแล้ว
ไอ้มือแรกมือแรกไม้ยังอ่ะ
แรกมาแล้วไปแลกตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย
ไม้ถือไม่ได้แล้วเหรอ
แล้วไปแลกเป็นอันใหม่ก่อน กดอันที่สองนะอย่ากดอย่ากดย่อยนะอันนี้นี่นี่ กดไปช่องขวานะพี่ Exchange นะข้างบนน่ะ แล้วก็เลือกไม้ที่แรก
เชี่ยมาเดียว ถือมือเดียว
ถือว่าโคตรน่ารักเลย ย่อยพี่ก็ย่อยเอาไปทำอย่างอื่นดิ พี่มีไม้เยอะไม่ใช่เหรอ
เออ
กดย่อยดิพี่เนี่ย
เอ้ยมันมันนี่ได้ด้วยมันคิดได้ด้วยมือท่าเนี้ย กินแล้วเพื่อนตื่นมาตอนเช้ากินแล้วหลับ
นี่ได้แต่มันยาก พี่มีไม้กี่อันอ่ะ
จำไม่ได้วะ
พี่มีไม้กี่อันอ่ะ
ต้องรู้ที่ตู้อะ
เหี้ยถ้าถือถ้าถือไม้บอลไม่ค่อยเท่เลยว่ะ
ถือเท่อย่าง
เหี้ย
เฮ้ยมันคิดได้อยู่นะเว้ย
เดียวเลย ตียากกับมันตีต่ำอ่ะ
นี่ไงท่านี้ไงเนี่ย
ต้องมุดลง
นี่ท่าเนี้ย
กด A A แล้วตีอ่ะ ขอพี่ผมย่อยทิ้งก่อน เชี่ยได้สิบสองเหรียญป่ะ
มันย่อยหมดเลยเหรอหรือไงวะ
เหลืออยู่อันหนึ่ง มันสุ่มมั้งว่าได้กี่อัน ก็ลองย่อยดิ
แล้วเหรียญทำอะไรอ่ะ
ผมได้มาสิบสองเหรียญอะ ย่อยได้ห้าเหรียญโคตรหยาบเลยนะ
พูดสกูไม่ยากยากกล้าย่อยเลย
เอ้ยพี่มาเยอะพี่กลัวอะไรอ่ะ ไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วเอาดิ โอ้ผู้พิทักษ์มันกลายไปใช้โคมแฝกแล้วมันไม่ได้ใช้ไม้หนึ่งปีแล้ว เป็นการตีโคมแฝกอะ
มันบอกว่าเฟลอะไรไม่รู้อ่ะ
เลือกให้ถูกอันดิพี่เลือกอันล่างไหม
เฮ้ยได้ยี่ห้าเหรียญว่ะ
ใช่อะไรยี่ห้าเลยเหรอ
เออ
ดวงมันดีจังวะพี่ ตีปืนดิย่อยย่อยให้ครบแล้วตีปืนดิ
บางสายยันสวัสดิ์ครับ
ตาย
สวัสดีชมพูสวัสดี เอ้ยไอ้เหรียญเหรียญที่เก็บได้วะอันล็อกไอ้ละไอ้นั่นอะ
งัดป้าคันนี้ยังไง
อย่าสักติ๊บ
งัดไหม งัดไหม
ไอ้พวกจอดรถไว้กระหลาดโดนกันหมดอะกูบอกให้
ไปเพื่อน
พี่ไม่ล็อกรถอะผมไปงัดนะพี่คุณ
อย่าอย่างงัดอย่างงัดอย่างงัด
เงินแดงเท่าไหร่ อันนี้มีเงินแดงเท่าไหร่อะ
อย่าอย่าไอ้ติ๊บ
มีกันได้เท่าไหร่อ่ะไอ้คนในรถอ่ะ
ในนี้มีในนี้มีเงินแดงเท่าไหร่
เจ็ดหมื่น
อ่าโอเคแบ่งห้าหมื่นเพื่อน
เช็ดเค
เขาเรียกเขา
คนกันเองมึงคนกันเองมึงยังทำกันได้ลง
เขาเขาเรียกบังคับแบ่ง
ก็เพราะว่าคนเองต้องทำไงไอ้สัสคนอื่นโดนใบดิ ใช่ครับที่พรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวไปไปดูตรวจดิ
อ่ะชม
ทำอะไรพี่คุณขายยาขายได้เหรอผมทำผมขายไม่ได้อะ
เดี๋ยวพี่จะลองไปจกปูนเนี่ย
จบไม่ได้ตำรวจไม่พอขายยาไม่พอเลย
อ่ะใครยังไม่พอเหรอ
ไอแวนไอแวนมาทำตำรวจงอนเพราะไอแวน
ไม่เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราไปจบแคปกันมาไง
เพราะไอแวน
จบแคปมันใช้น้อยกว่ายา
พี่โทษใครโทษไอแวน
ลอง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 
โทรหาไอ้โทรหาวันนี้ถ้าท่านบอกด้วยโทรหาวันนี้คุณอ่ะ
อะไรนะ
โทรหาวันนี้บอกถ้าได้บอกด้วย เซนติเนลตกรอบไปไงกูบอกแล้วเฮีย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ ถ้าถ้าจกได้บอกด้วยนะ ถ้าถ้าจกได้บอกด้วย ไม่เดี๋ยวถ้าพี่จกได้บอกด้วยจะได้ไปปล้นคนจกปูน ดีไหมเนี่ยเหรอ ใช่ถึงไหนพวกโอเวอร์จกไปแล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ออกเลย พวกโอเวอร์จกไปมาสิบนาทีที่แล้วอ่ะ เฮ้ยพี่ เขาไม่ออกเพจแล้วเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะกูออกมาก่อนเมื่อคืนอ่ะ
พี่ถ้าพี่ย่อยห้าไม้ได้ยี่ห้าอันพี่ได้เกือบเกือบได้สองร้อยทีนะเว้ย
เอาไปตีที่อะไรอ่ะ
นั่นดิเก็บไว้ก่อนไง
ไม่ไม่ที่จะไม่ให้กูเก็บไม้ไว้เลยเหรอหรือไงวะ
ไม่แต่พี่มีไม้พูแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
เออไม่ได้ทำนี่หว่าก็เก็บไว้ไม้หนึ่งดิไว้ทำไม้พู ไม่ก็เก็บไว้สองไม้เผื่อพูดหายหมดอ่ะ
เอาคุณหายมันก็ back to basic
จะหายหมดแบบประกันพี่ ไม่หายหมดหรอก มากก็เหลือหนึ่งชิ้นอะ ผมมีไม้แค่สองอันเลย
ไม้กูมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาพี่เอาพี่ข้างๆดิ
หกหกรวมไม้อยู่หนึ่งปีเลยนะ
ถือมันย่อยไม่ได้ไม่ได้ถืออย่างเดียว
เอ้ยถ้ามีหกกูย่อยไปหนึ่งแล้วดิเอ้ยไม่ใช่หกดิสามมีสี่ อันนี้อันหนึ่งคาบา ย่อยอะไรย่อยย่อยสามเหรอ
แต่พี่อะ หายไม่หมดหรอกเชื่อดิย่อยไปเถอะไม่จะไปตีอะไรอะ
มันวนได้หมดเลยบอกว่าทีเดียวปะ
เอาไปได้หมดเอ้ยมันเอาทับไม่ได้เลยพี่ เอาไปคนละไม้นะทีละไม้อะ แบบไปทีละไม้อะ
เอาเบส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 ไปย่อยเดี๋ยว คนเป็นไงคนดูบอกแล้วโถเซนติเนลมันปีศาจหลุดโลกเป็นไงใครบอก โถหลุดโลกเป็นไงหลุดหลุดสล็อตตกรอบ
อีดูก็โคตรโหดเมื่อวาน พี่เคนล็อกอะ
สุดตีน
มาใช้นั่นเดินด้วยพี่ สอนอะนำเพจอะ ทำไปได้นะ
เอ้าทำไมมันไม่ได้วะ แล้วได้ยี่สิบสาม
ได้ แต่พี่ดวงดีจังวะ
ได้สี่สิบแปดนะสองไม้
พี่บางสวัสดีพี่
สวัสดีน้อง
แป๊บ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 จะร้อยแป๊บแป๊บจะร้อยแล้วนะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาเอาเอาไม้มาย่อยอ่ะ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ ไม้คือไม้ที่เรามีคือต้องเอามาย่อยเลยเหรอ
นี่เนี่ยผมอยากได้สิบร้อยสิบเอ็ดอีกเนี่ย พี่ไปย่อยแม่
เอามาย่อยเล่นๆอ่ะ
ดวง
เอามาย่อยเล่น
เอาไปตีอาวุธอื่นอ่ะ
ๆอ๋อแต่ถ้าจะแลกเป็นไม้เหมือนเดิมก็ได้เหรอ
เออ
แต่มันก็จะตีไอ้ท่าเหี้ยๆนั่นน่ะใช่ไหมพี่
ใช่
กูย่อยดีกว่าไหมเนี่ย
อย่างเงี้ยแม่งทำให้คนบูทอาวุธไวมากเลยนะพี่ สมมติพี่พกของตีวุธไปร้อยทีตีติดสามไม้มากดย่อยต่อรัว
เออได้อีกร้อยทีอ่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าแบบดวงดีๆเออ
ๆได้ได้รัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมฝากของให้ พี่ที่เขาขับทียี่สิบหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับเอ่อกระเป๋าหก
โจแต่งตัวไงครับแต่งตัวไงครับ
แต่งตัวไงครับ
โอ้ยไอ้เฮียได้หกเหรียญไอ้ไอ้ทุเรศไอ้
หัวทองทอง
อ๋อได้ครับหกหนึ่งศูนย์
สัตว์ไม้กู
อ๋อ
โอเคครับได้หกหนึ่งศูนย์ครับ
กระเป๋าอะไร
ไอ้เฮียดวงกูโคตรกี่เลยสัตว์ เรียบร้อย
พี่พี่ย่อยสองไม้ได้มาสี่สิบแปดเหรียญ
ใช่หรอไอ้เฮียผมได้หกเหรียญไอ้สัตว์โคตรกี่เลย
หกสองไม้ได้ยี่สิบต่อเอง ทำมาเชดิ
อะไรนะ
ทำมาเชดิเท่
ไอ้เฮีย
ทำมาเช
ๆพี่จะไปเดินทางสนับอ่ะ
กูยังไม่มีตังค์ทำเกาะเลยนี่หว่าไอ้เฮียกูไปปล้นแม่งดีกว่ามั้งวันนี้ไอ้เฮีย
ถ้ามาเชมาเชมีอัพอะน่าทำไปแต่มาเชไม่มีอัพ
พรุ่งนี้จะเริ่มแล้วไอ้สัตว์เกาะมีสองตัวไอ้นรก
ว่าผมเกลือแล้วพี่แจ็คเกลือผมอีกไง
ต้องหาเงินด้วยไม่งั้นไม่
เออ
นี่ด้วยเพราะว่าหลังเฟรมมันเก็บเงินอีกสองแสนคนละสองแสนค่าเฟรมอะ
กูจะปล้นแม่งหนักกว่าเดิมไอ้สัตว์
เดี๋ยวเอามาไม่ได้เป็นเป็นไอ้จิ๊บป่ะ
เรื่อง
เอาอีกเหรอไปเอาไม้อีกเหรอ
เออไปเยอะต่อ
พี่ก็พกไม้กอล์ฟกับไม้เบสไม่อย่างนั้นดิมันทับกันได้นะ เยี่ยมเยียนตู้ขวาเลยตู้ขวาใครอยู่บ้างวะ
ได้ได้ได้
เฮแวนทำเกาะต้องหกสิบตัว
ไม่ทราบเหมือนกันครับกระสุนปืนอ่ะผมไม่ได้มีปืนเลยดิ ต้องถามคนมีปืนอ่ะ ผมบอกเองได้อีกไกลหนึ่งไกลจัดไปไม่รู้ขอบคุณห้าสิบดวงครับผม
ว่าไอ้เหี้ยเทนโคตรแบกเลยพี่ได้ดูวะ
มันสูเป็นคนเดียวไงไอ้เหี้ยคนมันว่าต้องเปลี่ยนคนไว้
คนเดียวทั้งทีมของจริงนะเว้ย ไอวินที่มันได้อะพี่ต้องเห็นไอ้เหี้ยแบบแรกที่มันพลิกเกือบมากลับมาเกือบชนะ พลิกตั้งแต่สิบสองหกอะ ไอเทนยิงมือละสามสี่ตัวสามสี่ตัวไปเรื่อยๆอะ ไม่งั้นก็ไม่พลิกหรอก
เปลี่ยนแอปแน่นอนใช่กูดิถ้าเวอร์แพ้นะ
แบกคนเดียวไม่ไหวของจริง
ที่อื่นมันเล่นกันห้าคนไง ผมบอกแล้วว่าเซนเนลมันไม่ได้เก่งหรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนอื่นมันมันก็เก่งอะแต่คนอื่นมันเก่งเก่งหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เหลือแม็กก๊อฟอันนึงแล้วกันเนาะ
โดนเหรอ
กูเหลือแม็กก๊อฟอันเดียวพอแล้วเปล่าวะ
ใช่เพราะว่าพี่บินมา
พี่บังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
stream พี่บินมาสองรอบแล้วเสียงนครเนี่ย
โดนเหรอ
นคร
ฮะเหลือเหลือแม็กก๊อฟอันเดียวพอเปล่าวะ
พอได้อะพอเลย
เดี๋ยวพอแล้ว อันเดียวพอแล้ว
ดูบางบาดูโคตรดีอ่ะพี่เปรมย่อยได้ยี่สิบสามสองรอบอ่ะยี่สิบสามยี่สิบห้า
อ่า
ที่ผมย่อยได้ ผมไม่โดนดีติกมาเยอะๆตรง
โอ้ยเชี่ยกระจอกสัตว์ดวง ได้เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่เหรียญ
ได้รวมหมดเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบสี่
สี่สิบสี่
เออ
โอ้ย รวมทั้งหมดได้เท่าไหร่ไปเลยพี่แปดสิบกว่าปะ
เจ็ดสิบสี่เหรียญ
ทั้งหมดอะเหรอรวมกันนะสี่ไม้นะ
เออ ใช่
พี่ได้ยี่สิบสองทีได้ไง แต่ว่าไม่ถึง
นี่ไงครับกำลังจะไปเก็บนี่ไงครับ อยากจะดูว่าถ้าสี่เหลี่ยมจะได้เท่าไหร่ไง
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.